มาครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ส้มครับ กับนี่ปลาแดกบองครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจนะครับ ทักข้อความนะครับพี่น้องเนาะ หรือนี่นะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ <laughs> นะครับ สนใจทักได้เด้อครับพี่น้อง อุ้ย นี่ปลาแดกบองเจ้านี่แซ่บแฮงครับ มื้อนี้เอามากินกับหน่อไม้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมาก่อน อื้อหือ ทีเด็ดเลย ผมบอกเลยว่าปลาแดกเจ้านี่แซ่บนะครับ สิเอามาเฮ็ด เดี๋ยวพี่น้องเร็วๆ นี้นะครับ เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดให้พี่น้องได้ไปซิมเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ มา บ่ต้องอะไรห่าง แกงหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม จ้ำก่อนเลยปลาแดกเนี่ย ผมบอกเลยว่าแซ่บแฮงเจ้าเนี่ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้าน มื้อนี้เมนูหน่อ มีแต่หน่อเลยมื้อนี้ หน่อไม้ตะพุ่นล่ะ คุย คัก กินเมนูบ้านๆ พี่น้อง มื้อเข้าพรรษา ทีเด็ด จ้ำนี่ก่อน แล้วมาคุยหน่อไม้ส้มเนี่ย ไก่บ้าน กินเมนูบ้านๆ พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ก็อยากส้มเพื่อนเลย หลายมื้อวะ กินได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเนาะ โอ้ ขึ้นตัวเนี่ย
ไปเก็บหลักฐาน
เทศบาลมัน หม่องแซ่บอยู่หม่องหนึ่ง ดาก เมนูบ้านเฮาเนี่ยมันแซ่บ กินแล้วมีแฮงท้องครับ บ่หนักท้องนะพี่น้อง ผมมักเด้อ แซ่บครับ คั่วไก่ พี่น้องได้ยินเสียงนกเขาขันบ่ ตรงข้ามผมนั้นเป็นป่าไผ่ กอไผ่ มีฮอดกระรอก ปลาแดกบองคักอีหลี ได้กินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ เปื่อยดีครับ หน่อไม้ของพี่อี <laughs> พี่แน่น มีตัว คิดพ้อสมัยอยู่กรุงเทพฯ อยากคักมันแกงหน่อไม้ส้มเลยพี่น้องเอ้ย อยากคัก แกงใส่กระทะนะ กระทะไฟฟ้า มันสุกไวโพด กระทะไฟฟ้า บ่ต่างเตาแก๊สเลย คุยกับคำใหญ่ ไก่บ้าน นกเขาขันดีครับ ฟังกันเบิ่ง เอ้า เซาซ้ำ พุ้น พุ้นน่ะ ขันแข่งกันเลย หลายแฮง เหลือแต่ปีกแล้ว สุดยอดเลย ปีกเอาไว้แทนทีหลังเบียง เอาให้หมดซะ เอาเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเมนูนะครับ บ้านๆ แกงหน่อไม้ส้มกับปลาแดกบองกับหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ต้มนะครับพี่น้องเนาะ เอามากินกับปลาแดกบองนะครับ ก็กินได้แน่วันนี้นะ มันมีแต่เมนูหน่อครับพี่นี่นะครับ เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาตินะครับพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคน ร่ำๆรวยๆนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ